ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์กัมปนาทค่ะนี่ก็เป็นทุกอย่างที่ทางเครือข่ายนะคะซึ่งมหิดลนี้เป็นผู้ประสานงานที่จะนำเป็นแกนที่จะดึงให้ทุกภาคส่วนนั้นมาช่วยกันค่ะถ้าหากว่าเกิดเหตุสถานการณ์น้ำท่วมขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงนี้ถ้าหากว่ามีท่านไหนที่ร่วมกันมาฟังในวันนี้นะคะสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เชิญยกมือได้เลยนะคะ ท่านวิทยากรก็พร้อมอยู่แล้วค่ะเชิญค่ะ เชิญที่ไมค์เลยนะคะอาจารย์
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านอธิการบดีและก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลท่านวิทยากร กับผมรณยุทธจิตดอนนะครับ ลืมไปเนี่ย นามสกุลผมนี่คิดว่าคงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ วันนี้ผมเข้ามาช้าที่จริงตั้งใจว่าจะมาให้ทัน ผมลงพื้นที่ไปตรวจ วัดที่ วังบุรณะเนื่องจากน้ำท่วมไปถึงฉะเชิงเทรา แล้วเดี๋ยวจะกลับไปกลับไปนครนายกนะครับเพราะปีปีที่ผ่านมาเนี่ย พุทธสถานศาสนสถานและก็โบราณสถานนี่ได้รับความเสียหายจำนวนมากนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอชื่นชมก่อนอื่นเลยนะครับขอชื่นชมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่เป็น หลักในการที่จะประสานความช่วยเหลือ นะครับแล้วก็รวมทั้ง เยียวยา ผู้ที่จะ ประสบปัญหาน้ำท่วมในครั้งต่อไป ครับผมมาพลิกดูเอกสารที่จริงก็คิดว่านะครับคำว่ากรุงเทพฝั่งตะวันตก นะครับหรือจะกรุงเทพฝั่งตะวันออกก็ดีซึ่งมัน อยู่มีแม่น้ำเจ้าพระยาคั่นอยู่ตรงกลางเนี่ย วันนี้ผมได้เรียนเชิญ นะครับท่านผอ.สำนักพุทธ นะครับทั้งปทุมธานีนนทบุรีนะครับแล้วก็นครปฐมคิดว่าทุกท่านมาในที่นี้ด้วยแล้วก็ผอ.สำนักพุทธมณฑลซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของมหิดลปีที่ผ่านมาทุกท่านคงจะได้รับทราบข่าวนะครับว่าสำนักพุทธมณฑลเนี่ยเสียหายมากนะครับปัจจุบันก็ยังพวกเราก็ยังกลับเข้ามาทำงานที่สำนักงานพุทธมณฑลไม่ได้ นะครับเพราะว่าอาคารอาคารยังไม่เรียบร้อย นะครับ ทีนี้เอกสารที่ผม อ่านดูคร่าวๆเนี่ยนะครับ ผมผมคิดว่าเนี่ยถ้าจะเป็นคุณูปการเลยกับการทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับก็อยากที่จะให้ ครอบคลุม นะครับไปกรุงเทพตะวันตกเนี่ยนะครับไม่ว่าตั้งใกล้มาตั้งแต่ปทุมธานีเพราะผมพอจะทราบว่า ส่วน คมนาคมเนี่ยนะฮะซึ่งรับผิดชอบแผนป้องกันน้ำท่วมเนี่ยนะครับก็จะมีแนวเขื่อนกันมาตั้งแต่คลองระพีพัฒน์ลงมาคลองพระยาบรรลือคลอง มหาสวัสดิ์นะครับแล้วก็ไหลลงนะครับมีฟลัดเวย์ แนวระบายน้ำนะครับลง แม่น้ำท่าจีนแล้วก็ลงอ่าวไทย นะครับ สิ่งที่อยากจะเห็นจริงๆก็คือว่านะครับ การทำงานนะฮะโดยที่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นจะต้องเป็นส่วนมหาวิทยาลัย นะครับที่ชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับจะมาร่วมมือกันนะครับเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต่างคนต่างทำแล้วก็เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลยนะครับและความเสียหายนี่เฉพาะวัดอย่างเดียวเนี่ย นะครับ รัฐบาลต้องใช้เงินถึง วัดกับโบราณสถานเนี่ย สามพัน ล้านนะครับเพื่อบูรณะฟื้นฟูขึ้นมานะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับแม้ว่าชุมชนต่างๆนะฮะที่ตั้งอยู่ในแนวเขื่อนป้องกันน้ำเนี่ยนะครับก็อาจจะ มีหลักประกันพอสมควรนะครับที่ว่า น้ำจำนวน รู้สึกว่าแนวคิดที่จะทำแผนป้องกันน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยครับเขาจำลองจาก ดูว่าโดยมีสมมติฐานว่า ปริมาณน้ำ นะครับที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยนะฮะจะเท่ากับปีที่แล้วใช่ไหมครับท่านคณบดีนะฮะก็คิดว่าเราเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมผมบอกกล่าวว่า ขอเล่าสู่กันฟังว่า อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราต้องการจะผลักดันอย่างมากก็คือว่า ถาวรวัตถุเหล่านี้เนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็ สาธุชนได้ไปปฏิบัติศาสนกิจได้เนี่ยนะครับ มันก็ยังต้องคงอยู่ต่อไปนะครับ เมื่อวานเนี่ยมหาเถรสมาคม ผมว่ารูปแบบอันนี้เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ปรากฏตรงนี้นะครับ แต่ว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยได้มีมติอนุมัติให้จัดตั้งกองทุน นะฮะ กองทุนป้องกันน้ำท่วมมาแล้วเมื่อวานนี้การประชุมเมื่อวานนี้นะครับ กองทุนอันนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อเราร่างระบบระเบียบอะไรต่อไปเนี่ยนะครับท่านก็คงจะทราบว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการจัดตั้ง กองทุนที่จะนะฮะแก้ปัญหาป้องกันการประสบภัยพิบัติต่างๆนะครับโดยให้หน่วยงานของสถาบันการเงินของรัฐนะครับรับ ประกันภัยจากภัยพิบัติต่างๆนะครับก็ก็จะสามารถที่จะแบ่งเบาภาระ ของรัฐบาลนะครับเอาไปใช้ นะครับในการฟื้นฟูเอาไปใช้ในการพัฒนาสาธารณูปโภคแล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่ผมอยากจะนะฮะเรียนฝากนะครับหนึ่งก็คือว่า อยากจะเห็นจริงๆนะครับรูปแบบที่มหิดลกำลังทำเนี่ยนะให้ครอบคลุม นะครับเมื่อเราอยู่ตรงนี้แต่เราก็รู้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับเมื่อรัฐบาลนะครับมีโครงการที่จะแผนป้องกันน้ำท่วมมาตั้งแต่นะฮะตั้งแต่ตอนเหนือขึ้นมาปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมทุกท่านก็คงทราบนะครับว่าประสบปัญหาความเสียหายจำนวนมากนะครับวัดเสียหายเป็นหลายๆร้อยวัดนะครับเราต้องใช้เงินจำนวนมาก ทางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับผลที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วอาจจะไม่มากนะครับแต่เราก็มีนะครับแนวป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับ อันที่สองที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่า นะครับในส่วนที่เป็น โครงสร้างพื้นฐานนะครับอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับรัฐบาลก็มี ระบบประกันภัยพิบัติต่างๆนะครับ อย่างของวัดเนี่ยนะครับศาสนพุทธสถานต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่านะเมื่อเราพิจารณาระบบระเบียบอะไรให้เหมาะสมเนี่ยท่านท่านก็จะสังเกตได้ว่าอย่างวัดพนัญเชิงเนี่ย ท่านป้องเสียเงินป้องกันน้ำท่วมไปเป็นสิบสิบล้านน้ำไม่ท่วมเมื่อน้ำไม่ท่วมนะฮะเงินที่รัฐบาลจะไปจ่าย จ่าย เยียวยาจ่ายฟื้นฟู เสนาสนะต่างๆก็ทำไม่ได้ มหิดลเนี่ยผมก็คิดว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ใช้เงินจำนวนมากที่จะป้องกันน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รูปแบบอันหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นประโยชน์กับ นะครับบรรดาอาคารสถานที่ต่างๆนะครับก็คือว่าให้จัดมีการ ให้มีการประกันภัยไว้ซะนะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะลดภาระนะครับที่จะ ใช้ในการฟื้นฟูแล้วก็บูรณะอาคารสถานที่ครับขอกราบเรียนเท่านี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนคณะวิทยากรท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผมนายวรเดชช่างบุญ ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธมณฑล ก่อนอื่นผมขออนุญาตเรียนว่าผมย้ายมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ที่นั่นสองปีหกเดือนน้ำท่วม ทั้งสองปี แล้วก็วัดที่นั่นมีห้าร้อยห้าวัด น้ำท่วมไปสี่ร้อยสี่สิบสี่วัด ท่วมแล้วเราก็ช่วยเหลือวัดอยู่ในพื้นที่ วันนี้ที่ผมอยากนำความคิดมาแสดงความเห็นว่า ผมมั่นใจว่าปีนี้ น้ำไม่ท่วม ถ้าท่วมท่วมแบบปกติ ในฐานะที่ผมอยู่อยุธยามาก่อน เพราะผมรู้ว่ารัฐบาลให้นโยบายและให้แผนป้องกันน้ำท่วมเนี่ย ทุกจังหวัด เมื่อก่อนที่ผมก่อนผมย้ายมาเนี่ยผมเห็นผมรู้ว่าในแต่ละจังหวัดอย่างพระนครศรีอยุธยาเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาก็ขุดลอกที่มันตื้นเขิน คูคลองต่างๆขุดลอกหมดน้ำมาเร็วไปเร็วน้ำจะไม่ท่วมถ้าหากระบายน้ำดีนะครับให้น้ำเต็มตลิ่งอยู่ตลอดเต็มฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาตลอดน้ำจะไม่ท่วมถ้าท่วมก็ท่วมแบบปกติทั่วๆไปในแต่ละปีอย่างพุทธมณฑลนี่ผมเคยอยู่มาสี่ปีห้าปีไม่เคยท่วมมาท่วมเมื่อปีที่แล้วและผมมั่นใจว่าปีต่อๆไปก็จะไม่ท่วมเนื่องจากผมเห็นแผนที่รัฐบาลทำแล้ว เมื่ออยู่อยุธยาผมประชุมตั้งแต่เช้าเย็นมีทีมรองนายกมีคนไปตรวจอ้าวทำยังไงผู้ว่าทำยังไงรายงานมาอ้าวขุดลอกแม่น้ำถ่ายภาพทางอากาศดูตรงไหนมันตื้นเขินขุดลอกไปสะดวกรวดเร็วนะนะแล้ว ถ้าหากเป็นไปได้ผมก็เสนอว่าเนี่ยให้ขุดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มาวางบนริมฝั่งแล้วทำถนนตลอด เหมือนเหมือนกับไอ้กำแพงเมืองจีนนะครับมาถึงอ่าวไทยเลยแล้วน้ำมันจะมาตามลำน้ำมันก็จะไม่ท่วมมันมาเร็วไปเร็วแล้วมันจะไม่ท่วมแล้วเวลาลำคลองนี่เราก็ขุดลอกตลอด แล้วผมฟังข่าวจากแผนป้องกันที่ท่านพูดมาเลยเนี่ย ผมจึงมั่นใจเลยว่านี่แม้แต่ผมอยู่อยุธยามีบ้านอยู่ผมก็ไม่กลัวน้ำท่วมณเวลานี้ประเทศไทยจะไม่ท่วมเหมือนเมื่อปีห้าสี่แล้วถ้าเรามีนโยบายอย่างนี้มีรัฐบาลแบบนี้นะ ผมอยู่ที่ในพื้นที่ผมรู้ว่าทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะไม่มีอีกแล้วเหตุการณ์เหมือนปีห้าสี่ยกเว้น ยกเว้นอุบัติเหตุทาง ที่มันเกิดไม่ได้แล้วเราที่คาดไม่ไม่ถึงอย่างเช่นแผ่นดินไหวสักกาลิเตอร์แบบนี้อาจจะเป็นได้นะถ้าไม่มีอย่างนั้นก็ไม่ไม่ไม่ท่วมครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ มีท่านอื่นอีกไหมคะ มีคำถามไหมคะเชิญเลยค่ะยกมือได้เลยนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าวิทยากร มหาลัยมหิดลนะครับ อิจฉาครับ ถ้าปีที่แล้ว อิจฉามากนะครับผมอยู่ในตัวแทนของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร แผนกรุงเทพมหานครก็ ซ้อมไปแล้ว นะครับซ้อมไปเรียบร้อยแล้ว แต่เพิ่งมาเห็นแผนของมหิดลเนี่ยครับ ผมยังบอกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่ามาดูมหาวิทยาลัยมหิดล โมเดล ครับ มหาวิทยาลัยไม่ท่วม แต่ด้านนอกท่วมหมด นะครับ ผมมาอาศัยพื้นที่ ของนครปฐมนะครับ ศาลายา ตั้งสถานี ดับเพลิงเพื่อช่วยเหลือ กรุงเทพมหานครในเขตกรุงเทพมหานครแต่อยู่ ศาลายา งงนะครับ เมื่อปีที่แล้วนี่ผมเจอเต็มที่ แล้วเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ๆด้วยนะครับ ปรากฏว่า แผนที่เราทำกันเนี่ยนะครับ ทำแล้วต้องซ้อม ถ้าเราไม่ซ้อมก็ไม่ทราบ ก็จะอยู่เป็นแบบแผนอย่างนี้นะครับเป็นเขาเรียกแผนนิ่งก็นิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับ ต้องซ้อมด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่ง กรุงเทพมหานคร แถบปริมณฑลอย่างนี้ไม่เคยน้ำท่วมเลย เพราะฉะนั้นจะไม่ทราบเลยนะครับ ว่าจะช่วยเหลือตัวเองยังไง แถบต่างจังหวัด เขาท่วมเป็นประจำ เราก็สามารถจะรับได้ แต่กรุงเทพมหานครรับไม่ได้นะครับเพราะไม่เคยท่วม แม้กระทั่งประชาชน เมื่อเกิดน้ำท่วม ยังไม่อพยพเลย ขนาดประกาศอพยพยังไม่ไป นะครับอย่างที่อาจารย์ท่าน ดูแลเรื่องคนพิการ แม้คนพิการยังไม่ไปเลยครับ ผมยังบอกว่า ไม่ทราบเหมือนกันว่าการประชาสัมพันธ์ใน กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล ได้ผลยังไง ต้องหันกลับไปดู ที่ แผ่นดินไหว นะครับ ดูสิครับประเทศเขาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย เขาผ่านวิกฤตไปได้นะครับหนักกว่าเราถ้าเป็นของเราประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานคร ท่านว่าเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ขนาดน้ำมันขาดตลาดยังไม่เห็นเลย ท่านลองดูนะครับตัวตรงเนี้ยอยากว่าทำแผนแล้วอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ด้วย นะครับให้ประชาชนของเราเนี่ย รักษาระเบียบ ต้องไปนะครับ กลางวันอยู่ได้ กลางคืนอยู่ไม่ได้เลยครับ พอเขาตัดไฟแล้วอยู่ไม่ได้เลยครับ แล้วถามว่า น้ำท่วมเวลาเราทำงานกลางคืนทำงานลำบากมาก เข้าพื้นที่อย่างท่านทหารว่านะครับเราไม่สามารถทราบได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงไหนเป็นยังไงเพราะมันน้ำมันท่วมหมด แต่ประชาชนไม่ไปแล้วเรียกร้องอพยพเวลากลางคืน ลำบาก นะครับ ที่พักพิง หนีอุตลุดเลยครับ เปลี่ยนที่พักพิงเป็นว่าเล่นเลยครับ เพราะอยู่ไม่ได้น้ำท่วมนะครับ แต่ที่มหิดลทำนี่ผมดีใจนะครับ ที่พักพิงนี้ไม่ท่วมแล้วครับ ยังไงก็ไม่ท่วมนะครับ ถ้าท่วมถ้าท่วมมีประสบการณ์นะครับ ผมคิดว่าเอาอยู่แล้วครับถ้าท่วม นะครับอยากจะให้ มหิดลเนี่ยทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ประชาชน ด้วย ว่าเมื่อมีภัยแล้ว ต้องไปนะครับ ก่อนเกิดเหตุ มีภัยเมื่อเตือนภัยแล้วต้องไป ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ทราบมีท่านอื่นอีกไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะดิฉันก็ขอ จบการแถลงข่าวในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะต้องกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าและขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมฟังการพูดคุยของเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็มีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับพันธมิตรนะคะที่ร่วมเป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะในการที่จะร่วมกันวางแผนในระยะต่อไปนะคะซึ่งจะออกมาเป็นแผน
มานี่ก็คือว่ามันล้นมาจากชัยนาท นะครับจากชัยนาทเอาไม่อยู่พัดไม่อยู่แล้วเข้ามาถึงเขตปทุมธานี เจ้าเจ้าพระยาผ่านมาที่ชัยนาทกับเจ้าพระยา เจ้าพระยาเนี่ยอัดน้ำเนี่ยมันจะเข้าทางท่าจีนเข้ามาได้เพราะท่าจีนเจ้าพระยามันเชื่อมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเรา operate บานยกบานปิดบานเปิดบานเนี่ยมันจะอัดน้ำเข้า ส่วนเพราะฉะนั้นแต่ว่าที่มันที่มันเอ่อที่มันทำให้เกิดน้ำท่วมปีแล้วมันไม่เกิดจากธรรมชาติอย่างเดียว เกิดจากการกั้นน้ำป้องน้ำป้องน้ำเอาไว้ในเขตกั้นน้ำต่างๆเช่นปทุมธานีนะครับเขตข้างล่างลงมาเนี่ยต้องกักน้ำกันน้ำไม่ให้น้ำมันยกระดับสูงขึ้นมายิ่งน้ำมีระดับสูงยิ่งมีพลังเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่มีอุทยานบอกว่าถ้าน้ำมาให้รีบระบายเร่งระบายลงทะเลให้มากที่สุดอย่าไปกักน้ำเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเรียกว่า maximize drain out คือว่า ปล่อยน้ำระบายน้ำลงทะเลให้เร็วที่สุดอย่าไปให้น้ำมันมีพลัง ไม่งั้นก็จะท่วมนากว่าปกตินอกจากน้ำแล้วยังเหม็น นั่นคือปัญหา จริงๆแล้วผมคิดว่าการจัดการน้ำมีบทเรียน นะบทเรียนสำหรับประชาชนบทเรียนสำหรับรัฐบาลรัฐบาลปีนี้ไม่น่าห่วง ครับครับ